ผมเคยได้ยินมาว่า ถ้าอยากพักผ่อนกับธรรมชาติ และสัมผัสกับวิถีชีวิตของชาวบ้าน ต้องลองมาที่หมู่บ้านคลองข่อย จังหวัดอุทัยธานี ผมนำสัมภาระไปเก็บไว้ที่โฮมสเตย์ที่ผมได้จองไว้ ลุงปาโมดกับป้าใบสาที่เป็นเจ้าของที่นี่ น่ารักมากๆ ให้อารมณ์เหมือนกับว่าเราได้กลับมาหาคนที่บ้านเลย หนึ่งสิ่งที่ผมโชคดีมากๆ เพราะได้เห็นการรำเซิ้งแบบประยุกต์ของชุมชนที่นี่ ก็เลยได้มีโอกาสไปร่วมสนุกด้วย จริงๆ นี่เป็นอีกกิจกรรมหนึ่งสำหรับนักท่องเที่ยวเลยแหละ เพราะว่าถ้ามาจะได้สัมผัสกันอย่างแน่นอน หลังจากนั้น พี่ป้าน้าอาและเด็กๆ ได้พาผมไปเล่นกิจกรรมในสมัยเด็กๆอย่าง ถกเถก หรือเดินกะลา แต่ที่เด็ดสุดๆมากกว่านั้น ที่นี่มีสอนขี่ม้า ถ้าพูดถึงอาหารที่ต้องห้ามพลาดของที่นี่นั่นก็คือ ไก่กระบอก มันอร่อยมาก ด้วยสูตรลับเฉพาะของชุมชนบ้านคลองข่อย และอีกมากมายหลายอย่างที่รอให้นักท่องเที่ยวแบบเราได้เข้าไปลองด้วยตัวเอง อีกหนึ่งสิ่งที่น่าสนใจมากๆนั่นก็คือ การทอเสื่อจากต้นกก ผมได้มีโอกาสพูดคุยกับพี่สุเทพ บุคคลที่อยู่คู่กับชุมชนนี้มาตั้งแต่สมัยแรกๆ
Klong Koy เนี่ยส่วนใหญ่ 80% เป็นคนอีสาน เรานำเอาวัฒนธรรมจากทางโน้นน่ะมาสืบทอดมาสานต่อ มันเริ่มตั้งแต่ปี 2517 มีคุณพ่อกำนันสุโหนงเนี่ยที่ชาวบ้านเขาเรียกกันนะพ่อกำนันสุโหนง ตอนนี้ด้วยความเป็นคนที่มีความคิดกว้างไกลของคุณพ่อกำนันเนี่ยเขามองว่าตรงเนี้ยน่าเป็นจุดที่สร้างความเจริญรุ่งเรืองได้
หนึ่งสิ่งที่ชุมชนนี้มีให้ผมตลอดเลยนั่นก็คือ รอยยิ้ม ทั้งความน่ารักของเด็กๆและผู้ใหญ่ สิ่งนี้เหมือนเป็นของขวัญชิ้นเล็กๆ ที่ทำให้ผมรู้สึกอบอุ่นอยู่เสมอ